สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาฟื้นฟูพลาสติกเก่าซีดด้านนะครับ ให้กลับมาเป็นสีดำดูใหม่อีกที่หนึ่งนะครับผม ด้วยการนำชิ้นพลาสติกนั้นนะครับผมมาทำความสะอาดขัดสร้างเส้นด้วยสกอตไบรท์ HB Body นะครับ สีเทาเทียบเท่ากับความหยาบของกระดาษทรายเบอร์ 600 ถึงเบอร์ 800 นะครับ ลูบขัดสร้างเส้นด้วยน้ำนะครับ ผสม ผงซักฟอกหรือซันไลต์นะครับ เพื่อการชะล้างชิ้นงานไปในตัวด้วยนะครับ พอชิ้นงานสะอาดแล้วก็ เตรียมพ่นสีได้เลยครับ ชิ้นงานนี้ ก่อนพ่นอ่ะ อันนี้ก่อนพ่น เราจะใช้สี พ่นพลาสติก ของบอดี้ตัวนี้นะครับ Bubble Paint อันนี้เป็น สีดำพลาสติกที่แบบเป็นเม็ด มาดูตอนพ่นกันครับ มาดูใกล้ๆการพ่นชิ้นงานเล็กๆแบบนี้นะครับผมเราจะพ่นแค่เที่ยวเดียวก็เพียงพอแล้วนะครับ ก็คือพ่นให้ เป็นเนื้อสีดำนะครับ
พ่นง่ายนะครับ
แล้วก็พ่นย้อนกลับเข้ามานะครับ
กดง่าย
ให้เสือดำให้สีดำไม่ใช่เสือดำแหมให้สีดำมันเต็มพื้นผิวของชิ้นงานนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็เรียบร้อยครับผมชิ้นงานที่ออกมาก็ดูดำสีเหมือนใหม่นะครับ สีตัวนี้ก็เกาะพลาสติกในตัวนะครับผมไม่ต้อง
ตัวนี้มันจะสร้างเม็ดเลยนะครับ
พ่นน้ำยาเกาะพลาสติก
มันจะสร้างเม็ดในตัวเลย
ไม่ต้องพ่นสีรองพื้นนะครับ เพียงขั้นตอนเดียวก็เรียบร้อยครับผมทำงานสะดวกง่ายดายมากๆเลยครับ เที่ยวเดียวเลย เดี๋ยวไว้ดูตอนแห้งสนิทอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตัวผิวหยาบนะครับ เวลาพ่นเนี่ย มันจะสร้างเม็ดหยาบในตัวเลยนะครับ สีตัวนี้เกาะพลาสติกในตัวนะครับผม โอเคครับ ทำความสะอาดชิ้นงานด้วยสกอตไบรท์บอดี้สีเทา แล้วก็พ่นจบงานด้วยสีสเปรย์ บอดี้ Bubble Paint นะครับ จะได้ผิวงานออกมาแบบนี้เลยนะครับผมเกาะพลาสติกในตัวครับผม สีพ่นพลาสติก HB Bubble Paint นะครับ มี 3 แบบให้เลือกนะครับ ก็คือแบบสีดำผิวหยาบ สีดำผิวเรียบ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมก็เป็นสีเทาผิวเรียบนะครับผม พี่น้องท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ที่ใต้โพสต์นี้นะครับผมในช่อง YouTube นะครับ หรือว่าจะเป็นในเพจก็อยู่ในชื่อโพสต์นี้ได้เลยนะครับผมพี่น้องก็สามารถที่จะกดสั่ง
ใช้สี นี้นะครับ
ตามลิงก์เข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผม
Bubble Paint เป็น สีดำ ที่แบบเป็นเม็ด
สวัสดีครับ
มาดูตอนพ่นกันครับ คัด